ง
เราจะทำไข่เจียวฟูฟ่องเหรอ
ก็คงได้นะ
เราต้องใช้แบบที่ตีแบบไฟฟ้า
เฮ้ยอย่างนั้นเอาไว้ทำขนมนะ เราเน้น
อาหาร
ฝีมือ ด้วยมือของเรา
ดูช้อนเลยพี่เต้ แบบเยอะมาก เชฟเป็นไงบ้าง
อยากรู้
แล้วพี่เต้ต้องใส่หมวกเลยใส่หมวก
ใส่หมวกเชฟเหรอ
ใช่ใส่หมวกแบบเนี้ยต้องใส่หมวกอันนี้
เป็นหมวกฟักทอง นี่ก็ตลกเนาะ ใจเธอและฉัน
พี่เต้ครับถ่ายแล้วครับ
อะไรนะครับ
ถ่ายยังครับ
ถ่ายแล้วจ้า พ่อหนุ่มอินฟลูเอนเซอร์ อ่ะเอาช้ำได้เลยเดี๋ยวพี่จะสับที่นี่ละสับเขาเรียกอะไร
เดี๋ยวต้องตีต่อนะครับ
เออสักพักหนึ่ง ระหว่างนี้พี่ตั้งกระทะแล้ว
โอ้ยพี่เต้ชอบได้ไงแล้วก็เคยกินเลย
ตั้งกินเป็นใช่ไหมเนี่ย
น่าจะเป็นเนาะ
อ้าวเฮ้ย
น่าจะอร่อยแน่นอน
อร่อยสิฝีมือเรา
พี่เต้ต้องเท พี่เต้ครับต้องใส่นี้ยังครับ
อย่างเดี๋ยวพี่สับมันก่อนมันใหญ่ไป นิดนึง
พี่เต้สับยังไงอะ
พี่ก็สับสดๆเลย
สับด้วยมือ
ที่จริงเราฉีกก็ได้นะเออฉีกมันจะได้อรรถรสมากกว่า มันจะได้สัมผัส
ต้องตีด้วยเหรอ
ใช่เราต้องตีแล้วเนื้อมันจะผสมใน กับดอง
ดีขึ้น ใส่ให้หมดเลย
เขาเรียกอะไรอ่ะมี texture อะรู้จักปะ
texture
เออ texture texture พูดผิด texture
เยอะเยอะ
เห็นไหมเอานี่ใครบอกพี่เตไม่กินผัก
ตั้งกันกิน
เออพี่ก็กินเนี่ยตั้นไปบอกพี่เอกด้วยนะพี่กินผัก
พี่เตกินผักเยอะมากเลย
นั่นนะ
หมดกระป๋องเลย
เอ้ยถูกต้องไอ้น้อง
พี่เตเก่งมากครับ
เก่งมากตั้นก็เก่งเหมือนกันครับเก่งที่สุดเลยครับ
เอาไปตีได้ยัง
อ้าวไป
เอาวางเลย
เดี๋ยวพี่เปิดให้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ปรุงให้ด้วย
พี่เตปรุงให้เลย
วิธีปรุงง่ายมากเลยน้อง
ใส่แม็กกี้
เออที่จริงทาคุมิครับ
เอ้า
เอาละ ให้กลิ่นมันดี น้ำมันหอยนิดหน่อย
โอ้โหนิดหน่อยตรงไหน
พุ่งเลยครับ
เยอะมากเลยนั่นน่ะ
กลายเป็นผัดน้ำมันหอยเอา
วาง
อีก5 วิส่งได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวเกงหลุดตูด
อุ้ยพี่เตน้ำ
sorry sorry sorry
เว้ยมันตี
มากระทะจะร้อนแล้วเด็กชาย
พี่เต
เต็มตัว
ตัวนี้มันตียากมากเลยแบบเนี้ย
5 วิ5 วินับด้วยเอ้ย10 วินับเลย
หนึ่ง
ขอฟองทอด เหลือเวลาอีก10 วินาทีครับทุกคน เร็วครับ
ต้องคนเอา
เหลือเวลา อีก10 วินาที คุณต้องเริ่มจัดจานแล้วนะครับ
ผมกำลังทำอยู่ครับเชฟคุณบริการ
5 4 3คุณต้องรีบแล้วครับคุณเชฟไตตั้น 2 1ส่งมาเร็ว ไข่ที่ถูกตีด้วยความตั้งใจไปนะ จะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ว้ามเข้าให้โอ้โห very beautiful มากเลยครับ
ก็อยากลองทอดมาก
เอางั้นอ่ะ
ใช่
โอเคโอเคเอามา
แล้วก็จะขึ้นไปยังไง เพราะตั้น
ก็มองเอาแล้วกัน
ตัวเล็ก
พยายามเอาไอ้ที่เป็นให้มันไปที่ว่างๆนั่นแหละนั่นแหละ ถูกต้อง อันไหนที่มันแบบสุกแล้วก็ให้มันไปกระจายออกไป เห็นว่ามันจะมีน้ำที่เป็นไข่เอาให้มันโดนกระทะ
อุ้ย
ไฟมา
โอ้โหไฟ
นั่นแหละเก่งมาก
เหมือนไข่เละ
เละเละไม่เป็นไรนะท่านเราเน้นไม่ต้องอย่าไหม้ไฟไหม้บ้านก็พอ เราเน้นกินได้
ตั้งใจเน้น
และเริ่มเป็นชิ้นเป็นอันแล้วเอาให้มันเป็นแผ่นๆไว้เหมือนโตเกียว เหมือนพิซซ่าให้มันเป็นแผ่นพิซซ่าและเยี่ยม
อุ้ย
สวยสวยสวยพี่
พี่เต้ไข่นุ่มแน่นอนอ่ะ
นั่นแหละนี่แหละ เก่งมาก ขอความอร่อยครับ ดูไว้นะไหม้เปล่า เยี่ยมตกไปมาเดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดู
อย่าบอกนะจ๊ะแบบพริกไข่อะ นั่นไงว่าเดี๋ยวยิ้มขนาดนี้ตั้งกลัวหก
เฮ้ยเด็กชาย คุณประมาท
เออพี่เต้ไม่หกของพี่เต้เก่งอยู่แล้ว
รู้ชื่อเสียงผมเหรอ เปล่าจะบอกว่าถ้าหกก็ช่วยเก็บด้วย
เอา
พร้อมยังจ๊ะ
โอ้ยจะเสียวเสียว ว้าวพี่เต้ทำไม
เก็บเร็วเดี๋ยวไปเห็น เฮ้ยแม่ไม่อยู่นี่หว่าเดี๋ยวพี่เก็บเอง
เอาไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหพี่เต้ว่าแล้วมันต้องหก
พี่กะพลาดไปนิดนึงแต่ยังกินได้อยู่เดี๋ยวนั้นแบ่งให้ถุงเงินพี่ตั้งใจ
อ๋อ
เออ
ตั้งใจแต่ไม่ได้ตั้งใจนะ
พี่แบบ นี่ตั้งใจให้ถุงเงินกินด้วยไงเราต้องแบ่งถุงเงินนี่เห็นไหมดูลูกค้าเนี่ย
โอเค
ลูกค้ามารอแล้วเนี่ยแต่เขาเนี่ยไม่พลาดแน่นอนตั้งเขาเนี่ย
โอ้ เสียว
นี่
ขอบคุณครับ
ให้ตบมือ จานพร้อมเสิร์ฟครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
จาน เอาจานอยู่ไหน
ระวังระวังมือไม่ต้องมือมา ดูนะตั้นดู
อุ้ย โอ้ อุ้ย
เอาเป็นเล่นไปมันอร่อยนะเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้พี่เก็บให้หนูเลย
กินชู จมูกเลยเราต้องแต่งจานด้วยพี่เต้
โอ้โหตกใส่ไหนไม่ตกตกใส่พรม ล้างยากเลยทีนี้ ไปเปิดประตูหน่อยลูกค้ารอแล้ว
เขาจะรอ เอ้าบล็อกอยู่ครับพี่เต้
เอาแล้วเดี๋ยวพี่เปิดให้กันนะ ตกใส่ไหนไม่ตกตกใส่ผมชิบหาย อ้าวไปวางที่โต๊ะเลยครับพร้อมกินเฮ้ย โอ้โหน้องวิดีโอเห็นตอนหกเลย เฮ้ยเรา stop วิดีโอก่อนดีกว่าตั้น
แป๊บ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 
เราให้คนดูเห็นความปลอดภัย
โอ้ยพี่เต้มันแบบโอ้ยเห็นหน้าพี่เต้ด้วย
stop ก่อน stop ก่อน เราจะให้เขาเห็นความ
stop ก่อนเหรอ
เออกด stop ไปเลยปิดเลย เฮ้ยโชว์ไข่เจียวให้เขาดูก่อนดิ โชว์ไข่เจียวให้ชาวเราสารพีดูหน่อย
อุ้ย โอเคครับก็กำลังจะไปโชว์ พี่เต้ครับกำลังมาครับ พี่เต้เต้นเอากล้องมาให้พี่เต้ถ่ายแล้ว เต้นอยู่ข้างหลังพี่เต้แล้วครับ
เอ้า ยังไม่ stop
เอ้าไม่ได้ทำอะไรอีก
เฮ้ย
อย่าไปห้า
โชว์ให้ดูอาหารเฉยๆไม่ต้องถ่ายหน้าพี่ก็ได้ครับพี่อายเขา
ไข่เจียว
มา stop เลย
คน